โรงเรียนมหาวนาราม เกียรติวาวามด้านการศึกษา มีเล็กเลืองอารามงามตาดุดดังคุณค่าเหล็กเพชรเกรียงไกร
โรงเรียนวัดมหาวนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการตามนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง โดยจะทำโครงการสุขาดีมีความสุข มีวัตถุประสงค์ เพื่อดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำภายในโรงเรียน ให้สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ สวยงาม และปลอดภัย ซึ่งคุณครูและนักเรียน รวมถึงผู้ปกครองและผู้มาติดต่อราชการสามารถใช้ร่วมกันได้ โดยฝ่ายบริหารมีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจ แก่บุคลากรครูและนักเรียน เพื่อร่วมกันวางแผน ร่วมกันดำเนินการ และร่วมกันรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและสอดคล้องตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ดังนี้ สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนวัดมหาวนาราม มีความสะอาด ไม่เป็นแหล่งสะสมหรือแพร่เชื้อโรค ไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ พื้นผิวห้องน้ำไม่เปียกชื้นเฉอะแฉะ ไม่มีความลื่น ช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำได้ ผนังและเพดานภายในห้องน้ำมีความสะอาดไม่เปรอะเปื้อนเลอะเทอะ โถสุขภัณฑ์ไม่มีคราบสกปรก ภายในอ่างล้างชำระ มีน้ำที่ใสสะอาด ปราศจากลูกน้ำยุงลาย มีขันตักน้ำหรือสายฉีดล้างชำระที่สะอาด แข็งแรง คงทนต่อการใช้งาน บริเวณด้านหน้าห้องน้ำมีอ่างล้างมือและก๊อกน้ำที่สะอาด อยู่ในสภาพดีและเพียงพอต่อการใช้งาน รวมทั้งมีสบู่เจลล้างมือ เพื่อลดการแพร่เชื้อโรคทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สะดวก โรงเรียนวัดมหาวนาราม มีห้องน้ำประจำอยู่ทุกอาคารเรียน ทั้งระดับชั้นประถมวัย ประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลาย และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีการแยกห้องน้ำชายและหญิงไว้เป็นสัดส่วน มีป้ายและสัญลักษณ์บอกไว้อย่างชัดเจน ห้องน้ำตั้งอยู่ในที่โล่ง ใกล้อาคารเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าใช้บริการได้อย่างสะดวก รวมทั้งมีถังเก็บกักน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินอย่างเพียงพอ สบาย ห้องน้ำของโรงเรียนวัดมหาวนารามมีขนาดที่พอเหมาะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายไว้อย่างเพียงพอต่อการใช้งานของคุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงผู้มาติดต่อราชการ เช่น ห้องน้ำมีการเพิ่มโถสุขภัณฑ์เป็นแบบชักโครก ที่มีระบบน้ำกดสำหรับให้บริการผู้สูงอายุ คนพิการ หรือผู้ที่มีความต้องการ มีการติดตั้งสายฉีดชำระที่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย มีอ่างล้างชำระ กระดาษชำระ บริการอย่างเพียงพอ ติดตั้งกระจกส่องหน้า รวมทั้งมีอ่างล้างมือเพียงพอต่อการใช้งาน ส่งผลให้ผู้ใช้บริการเกิดความสบายกาย สบายใจเมื่อได้เข้าใช้งาน สุขลักษณะ ห้องน้ำของโรงเรียนวัดมหาวนาราม มีการแยกห้องน้ำชายและหญิงไว้เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน พื้นห้องน้ำมีความลาดเอียง ไม่มีน้ำขัง บริเวณอ่างล้างมือ มีความสะอาด มีสบู่เจลเพื่อให้นักเรียนใช้ล้างมือทำความสะอาดหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จ ภายในและด้านหน้าของห้องน้ำมีการติดตั้งหลอดไฟให้แสงสว่างอย่างชัดเจน มีถังขยะมูลฝอยแบบมีฝาปิดสำหรับทิ้งกระดาษชำระใช้แล้ว ช่วยป้องกันการแพร่เชื้อโรคต่อตนเองและผู้อื่น ภายในห้องน้ำมีอากาศถ่ายเทสะดวกไม่อึดอัด และไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ สวยงาม โรงเรียนวัดมหาวนาราม ได้ดำเนินการซ่อมแซม ปรับปรุง และหมั่นทำความสะอาดห้องน้ำทั้งภายนอกและภายใน รวมทั้งบริเวณโดยรอบของห้องน้ำให้มีความสะอาดสวยงาม น่าใช้บริการอยู่เสมอ โดยมีระบบการดูแลรักษาด้วยกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ซึ่งมีนักเรียนทำหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลรักษาทำความสะอาด และมีคณะกรรมการสภานักเรียน คอยดูแลเป็นที่ปรึกษาและอำนวยความสะดวก มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เรื่องการรักษาความสะอาดเมื่อเข้าใช้ห้องน้ำ วิธีการล้างมือ และมีป้ายห้ามสูบบุหรี่มองเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากการดำเนินการร่วมกันภายในสถานศึกษาแล้ว โรงเรียนวัดมหาวนาราม ยังได้ประสานความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลหัวรอ ให้ความช่วยเหลือในการนำรถดับเพลิง มาให้บริการฉีดน้ำ ล้างระบบระบายน้ำเสียตามระยะเวลา หรือเมื่อมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์รบกวน มีการเก็บคัดแยกขยะจากห้องน้ำจุดต่างๆ ให้เป็นขยะติดเชื้อ เพื่อส่งต่อให้ทางเทศบาลตำบลหัวรอ ได้นำไปดำเนินการทำลายได้อย่างถูกวิธี รวมทั้งมีการฉีดพ่นหมอกควันป้องกันและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย นอกจากนี้ยังได้รับคำแนะนำในด้านการดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำให้มีคุณภาพและมาตรฐาน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งอีกด้วย และเพื่อเป็นการประเมินการดำเนินงานตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ทางโรงเรียนวัดมหาวนาราม จึงเปิดโอกาสให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงผู้มาติดต่อราชการ ได้ร่วมแสดงความคิดเห็น ต่อการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุขของโรงเรียน ทั้งการสอบถาม สัมภาษณ์ รวมทั้งสามารถแสดงความคิดเห็นในช่องทางต่างๆ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อร่วมกันพัฒนาห้องน้ำของโรงเรียนให้น่าใช้อยู่เสมอ
หลังจากที่โรงเรียนของพวกเราได้ปรับปรุงห้องน้ำเสร็จ พวกเราก็ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด สะดวกสบาย สวยงาม ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย
พวกเราใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุขจริงๆค่ะ
อืม
และจากการดำเนินการเพื่อสนองนโยบายสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนวัดมหาวนาราม ส่งผลให้คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้มาติดต่อราชการภายในโรงเรียนวัดมหาวนาราม ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด สะดวก สบาย ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะและสวยงาม ซึ่งเราจะดูแลห้องน้ำของเราให้เป็นสุขาดีมีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ
โรงเรียนมหาวนาราม เกียรติวาวามด้านการศึกษา ดิเลกเลืองอารามงามตาดุจดังคุณค่าเหล็กเพชรเกรียงไกร